ไปท่านณัฐกิจครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมณัฐกิตติ์ หนูรอดสมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ผมขอหารือ เกี่ยวกับ การแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎร ในเขตป่าอนุรักษ์นะครับ ตามที่รัฐบาลก่อนจากนี้นะครับได้มีนโยบายการแก้ไขปัญหาที่ดิน ของราษฎรที่มีอยู่ก่อนแล้ว ภายในเขตป่าอนุรักษ์ให้สามารถมีการจัดการได้อย่างเหมาะสม และรักษาความสมดุลในการคุ้มครองพื้นที่ ตามนโยบาย ของรัฐบาล ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ได้โปรดให้ความเห็นชอบ และคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เมื่อการประชุมครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีมติเห็นชอบตามแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรเขตป่าอนุรักษ์ โดยมีแนวทางการดำเนินการให้มีคณะกรรมการพิจารณาผลการสำรวจการครอบครองที่ดิน สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ และคณะกรรมการสำรวจการครอบครองที่ดินระดับพื้นที่ ที่ตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อให้กำกับดูแลและปฏิบัติตามหน้าที่ของคณะกรรมการ หรือคณะกรรมการที่กำหนดนั้น ท่านประธานที่เคารพครับ ปรากฏว่าในกรณีนี้นะครับ ประชาชนที่ครอบครองที่ดินในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รายได้ร่วมกันทำการสำรวจครอบครองที่ดินกับคณะกรรมการสำรวจการครอบครองที่ดินระดับพื้นที่ตามนโยบายการแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และทราบว่าได้มีการแจ้งการครอบครองได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ครอบครองที่ดิน และได้มีการดำเนินการสำรวจรังวัดรูปที่ดินพร้อมจะทำบัญชี ราษฎร ที่มาและไม่มาทำการสำรวจ แต่หลังจากนั้นท่านประธานครับเรื่องนี้ก็ได้เงียบหายไป พี่น้องประชาชนเขารอคอยอยู่ว่าไปถึงไหนอย่างไรนะครับ ก็เรียนมายังท่านประธานวุฒิสภาเพื่อผ่านไปยังคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรียนไปยังคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกตช.กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งรัดติดตามผลการดำเนินงานเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรที่กำลังรอคอยอยู่ในขณะนี้ขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเชิญ